สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่ากล่องสกินสุดเท่ สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง เปิดแล้วจะสุ่มหนึ่งสกินที่คุณยังไม่มีนั่นเองนะครับพูดสั้นๆง่ายๆก็คือกล่องเนี่ยมันเป็นกล่องราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองสมมติคุณซื้อมาแล้วเนี่ยสมมติคุณเปิดเสร็จปุ๊บแล้วมันจะสุ่มหนึ่งสกินที่คุณยังไม่มีให้คุณนั่นเองนะครับจะถามว่าคุ้มไหมนะครับ อันนี้แบบพูดตรงๆเลยนะ ผมว่าสามสกินเนี่ยไม่คุ้ม ผมไม่รู้ทุกคนคิดยังไงอะแต่ว่า ผมว่ามันถ้าได้สมมติคุณเปิดมาสามร้อยคูปองแล้วคุณได้เนี่ยไม่คุ้มเพราะว่าที่นี่แน่ไอไอ skin เนี้ย skin ของคิกซี่ทุกคนเหมือนมันเคยมาขายในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคูปองว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ skin ยอนก็เหมือนกันส่วน skin ไวโอเลตเนี่ยไม่แน่ใจนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ skin ของเวเรสเนี่ยตอนนั้นเนี่ยที่ผมได้เนี่ยลดราคามาเหลือสองร้อยคูปองนะทุกคนส่วน skin ของอาเลนห้าร้อยคูปองแล้วก็ skin ของเฮเลนนะครับน่าจะประมาณห้าร้อยคูปอง up นะครับถ้าถามว่าสมมติผมเปิดมาแล้วเนี่ยผมได้ skin ไหนถึงจะคุ้มนะผมมองว่าเป็น skin ของอาเลนกับ skin ของอ่าเฮเลนนั่นเองนะครับสมมติคุณเปิดมาแล้วถึงจะคุ้มนะครับจริงๆอ่ะ ไอ้กล่องเนี่ยหมายว่ามันก็ <laughs> มันก็เอาเรื่องอยู่นะแต่สำหรับใครเปิดแล้วได้ skin ไหนก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะครับประมาณนี้เลยนะทุกคนก็สามารถลองเปิดได้ทุกคนผมสนับสนุนทุกคนสนับสนุนให้เปิดนะ นะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงคิดว่าคุ้มปะผมมองว่ามันก็ เหมือนจะคุ้มแต่ก็ไม่คุ้มยังไงไม่รู้แปลกๆว่ะทุกคน แปลกๆว่ะ ประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยคลิปวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะสรุปสั้นๆกันให้ฟังอีกครั้งนะกล่องนี้เป็นกล่องราคาหนึ่งร้อย สองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองเปิดจะสุ่มหนึ่ง skin ที่คุณยังไม่มีนั่นหมายความว่าสมมติคุณมี skin ที่แบบว่าคิดว่ากากๆเก่าๆแล้วเนี่ยการเปิดกล่องนี้เนี่ยผมถือว่าคุ้มนะครับอย่างเช่นคุณมี skin ของยอนหรือว่า skin ของคิกซี่แล้วเนี่ยผมว่ากล่องเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับประมาณนี้เลยสำหรับใครคิดยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้แล้วกันนะครับเมื่อกี้เนี่ยเอาไปเปิดเขาเรียกว่าเอาไปตัดลงช่อง ไอ้พวก YouTube YouTube นะครับประมาณนี้เลย จริงๆช่อง TikTok แม่งโคตรละเอียดอ่อนนะแค่เห็นเลขคูปองมันก็โดนแบนแล้วทุกคนเวลาหน้าปกกิจกรรมใหม่มันจะมีแบบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคูปองสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองอะไรอย่างงี้ใช่ปะโอ้โหแล้วดูคุณดูยอดวิวคลิป หมอผีจินนาเลยทุกคน แต่ไม่เป็นไรทุกคนผมไปเห็นคอมเมนต์มาแล้วคอมเมนต์เยอะมากนะขอบคุณมากทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากนะแม่งเอ้ย ปกติเป็นเด็กเนี่ยมันมีเงินแต่ปิดเทอมผมไปทำงานเพิ่งจะทำวันนี้เดี๋ยวได้เงิน เงินก็ออกแล้วสิบหกนี่เป็นกำลังใจให้นะครับอ่าภูคุณภูมินัยควินรัมนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าทำงานเริ่มทำงานแต่เด็กนะผมมองก็ดีนะครับการทำงานเริ่มทำงานแต่แบบตอนที่เรายังเรียนอยู่สมัยมัธยมหรือว่าประถมเนี่ยเป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ดีนะครับเรียกได้ว่าไปสัมผัสรสชาติของผู้ใหญ่ก่อนเนี่ยนะตอนเด็กผมก็เคยทำงานเหมือนกันนะแล้วก็เข้าใจดีเลยนะครับว่าการทำงานไปด้วยแล้วก็หรือว่าการทำงานช่วงปิดเทอมเนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้างนะครับยังไงก็ ตัดสินใจจะซื้ออะไรก็ตัดสินใจดีๆนะครับอันนี้คือแนะนำและแนะนำนะครับโอเคสวัสดีคุณยาก็ซื้อนะครับให้สิบเต็มสิบนะครับแต่แพงเกินสู้ไม่ไหวชอบ ulti มันเวอร์วังมากใช่ครับ skin นี้แม่ง โคตรสุดติ่งกระดิ่งแมวทุกคนนะครับสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับ skin นี้บอกเลยนะครับว่าสวยจัดราคาแพงมากครึ่งหมื่นเนี่ยกว่าจะได้ skin นี้มาครองสวยไร้ที่ติเลยครับใช่ครับคุณบอลวัชริศนะครับเรียกว่าซื้อมาจบเลยนะครับสวยมากนะครับสวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะครับ skin คุณภาพตามราคาครับนี่สวัสดีคุณเอ็ดนิวนะครับ skin คุณภาพตามราคาอันนี้คำชมใช่ไหม สวัสดีคุณชลทานด้วยนะครับคุ้มราคาแหละวันนี้จะสอบแล้วคิดแล้วเครียดข้อเขียนสองข้อสี่สิบคะแนน <laughs> อย่างเกลือนะทุกคนสองข้อสี่สิบคะแนนโอ้โหเห็นแล้วผมเลือกเลยจริงทุกคนแล้วเป็นข้อเขียนด้วยหลอนหลอนผมกำลังจะสอบผมก็หลอนเหมือนกัน ผมว่า skin นี้สวยกว่าไอรีประวันเยอะเลยไม่นึกว่ามันจะมาใกล้กันไม่งั้นเนี่ยไม่ไปจัดไอรีก่อนแน่ๆนะคุณเนี่ยเสียไอรีไปเท่าไหร่นะ สามพันนะ ผมได้มันในราคาสิบคูปองโทษทีนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> อย่างเกื้อนสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณไมเดียด้วยนะครับมาไวมากนะคุณไมเดียมาคนแรกเลยนะครับสวัสดีคุณณัฐพงศ์นะครับรอดู stream ครับแน่นอนครับเดี๋ยวเดือนหน้าหรือถ้าอะไรมาลงตัวแล้วเนี่ยนะครับน่าจะประมาณสิ้นเดือนหรือไม่ก็เดือนหน้าต้นต้นเดือนหน้านะครับถ้าไม่มีอะไรแบบว่าเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะได้ stream ให้ดูนะสวัสดีคุณณัฐป๋องด้วยนะณัฐพงศ์นะครับสวัสดีคุณอาทูเรียด้วยนะครับสวัสดีคุณอาราราซินอาเอริโอนะครับซิน เอ็น อี โอ ซิน เอ็น อี โอ อ่านว่าอะไรอ่ะ ซินเอริโออะไรซินเอริโอได้ <laughs> อย่างเกื้อนสวัสดีคนอ่าอาทูเรียนะครับเม้นวันอุ้ยเม้นแรกเหรอจริงไหมเนี่ยเชียร์ขอบคุณอาทูเรียมากนะครับคุณอาทูเรียมาไวมากแม่สวัสดีคุณบอลมาชรีด้วยครับหมอผีกำลังจินนากำลังจะมาจับกระสือมาจ้ามอดีโมเดลเนี่ยจินนาสวยอยู่นะถึงจะไม่มีเอฟเฟกต์ skin ก็ตามแต่ของฟรีต้องเอาไว้ก่อนให้อยู่ที่แปดเต็มสิบเลยครับโอ้โหเรียกได้ว่าถูกใจถูกจริตนะครับถูกจริตคุณบอลมากนะครับสวัสดีคุณไมเดียด้วยนะครับอ่าอลิสกินแซบโอ้โหใช่ครับอลิสเนี่ยผมชอบมากเลยเวลาว่า เอาพวกผักผลไม้น้องกินแต่ผมไม่ได้ให้กินเป็นหลักนะทุกคนให้กินแบบคล้ายๆกับขนมอ่ะเพราะว่าเวลาแบบเรียกมันมาหรือว่าผมเล่นกับมันแล้วมันให้จุ๊บแก้มให้หอมแก้มผมก็จะเอารางวัลให้มันเอาแครอทให้มันอะไรเงี้ยมันให้มันดูเชื่องขึ้นนั่นเองนะครับสวัสดีคุณไมเดียด้วยนะครับสวัสดีคุณอาร์เทเรียด้วยนะครับ จินนา limited no หมอผีเนี่ยให้อยู่ที่ สี่จุดห้า ครับอุ้ย ผมว่าผมต่ำมานะคุณอาร์เทเรียบอกต่ำกว่าอีก สวัสดีคมกิจนะครับให้ห้าเต็มสิบไว้ถ้าผมเลยสวัสดีคุณชลธารให้ห้าเต็มสิบเท่าผมเหมือนกันนะครับสวัสดีคุณเซนเอริโอด้วยนะครับให้อยู่ที่แปดเก้าอ๋อไม่ได้ให้คะแนนสวัสดีคุณณัฐป๋องนะครับแปดสิบเก้านะครับคุณณัฐพงศ์ วันที่เล่นกิจกรรมไม่มาคุณณัฐพงศ์เออไม่ได้ยี่สิบคูปองมาแล้วแล้วคุณเอก็ไม่ทักผมมาเลยทุกคนแต่จะขาประจำเนี่ยผมไล่ไปแจกทุกคนละสี่คนละยี่สิบคูปองแจกทุกคนเลยนะครับต้องขอบคุณทุกคนวันนั้นจริงๆนะที่เรียกว่าคอมเมนต์กันนะครับแล้วก็มาเล่นกิจกรรมกันนะขอบคุณมากๆนะครับสำหรับใครดูคลิปนี้จบนะครับคอมเมนต์นั่งคอยมาครับเฮ้ยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าศูนย์หนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ คอมเมนต์ในวันนี้นะครับใครดูจบพิมพ์มาแล้วนะครับศูนย์หนึ่งแล้วก็คลิปยอดวิวคลิปนี้เนี่ยอยู่ที่ห้าสิบแปดวิวเองอ่ะอย่างเกลื่อนแต่คุณดูช็อตดี สองร้อยห้าสิบแปดวิว แม่งเยอะกว่าคลิปหลักอีกอ่ะแม่งเอ้ย ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยตอนนี้มันถึงไม่น่าจะถึงสิบนาทีทุกคน ฉะนั้นเนี่ย เราไปเคลียร์ rank กันดีกว่าทุกคนจริงๆวันนี้ผมไม่เห็นแมวนะแต่ว่าขากลับเนี่ยผมก็ให้ อาหารแมวไว้อยู่นะทุกคนแต่ว่าผมไม่ได้เล่น rank นานแล้วว่า เฮ้ยไอเอ็มเล่นไหม เฮ้ยเล่นไหม เฮ้ยเล่นเล่นเล่นน่าจะเพิ่งเลิกกันทุกคนไอเอ็มมันไม่ค่อยเล่นเวลานี้หรอก <laughs> ผมเลิกงานแล้วมันเข้ามาเล่นนะ พี่เอกยังไม่ลง stream เฮ้ยอย่างแจ่มเลยอ่ะผมก็นั่งดูพี่เอก stream นะทุกคนเมื่อวานเนี่ยนั่งดูเอาวันพีถึงตีสามเลยโอ้โหผมนั่งฟังเอาวันพีจนหลับอ่ะนั่งแบบ นอนฟังตอนแรกผมนอนแล้วมันเหมือนหายใจไม่ออกผมก็เลยลุกขึ้นมานั่งนั่งแบบนั่งแล้วหลับอ่ะเชี่ยตื่นเช้ามาแบบเฮ้ย กูหลับได้ไงวะอย่างเกลื่อนเลย skin นี้เนี่ย ถูกใจแม่จริงๆ skin ไหนดีทุกคนโหยทำไมผมดูเซียนจังวะทุกคนดู skin ดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย skin ไหนเนี่ย อ้าวแม่งเอ้ย ไอ้ที่มันเหมือน skin สวยแต่พอแบบเมลเดียในเกมมันอย่างเกลื่อนเลยทุกคน ไอ้เวนมึงจะเอากูใช่ไหมแต่กูเอา spell นี้มามึงสู้กูไม่ได้หรอกกูบอกแค่นี้แหละ ชิ้นแรกที่เราจะออกนะครับก็คือรองเท้าก่อนนะทุกคน มาดูกันว่าเขาออกของเป็นไหมนะ <laughs> ซื้อล่วงหน้าก่อนเอาเอารองเท้าก่อนเสร็จกู ถ้าใครจะเล่นแวนผมแนะนำออกก่อนก่อนนะทุกคนเฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ ต้องเอาคลิปก่อนนะแต่ว่าเราเดินสู้ได้ปัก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 เออ โอเค skin เราสวยกว่าแล้วทุกคน skin เราสวยกว่าด้วยอ่ะ เฮ้ยโอ้โหคลิปตีผมทุกคนผมใช้เน็ตอะไรอยู่วะผมใช้เน็ตอะไรอยู่วะทำไมมัน ping อ่ะเฮ้ยไม่ไม่ ping ได้ไหมอ่ะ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 ไม่ ping ได้ไหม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 เฮ้ยเฮ้ยหลอนแล้วหลอนแล้วอุ้ย ping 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 เชี่ยนะกูใช้เน็ตอะไรวะกูใช้เน็ตตัวเองเฮ้ยเน็ตตัวเองกูดูพี่เอกอยู่กูลืมเฮ้ยอย่างเกินเลยพี่เอกหยุดก่อนพี่พี่หยุดพูดก่อนพี่หยุดพูดก่อนผมจะดูผมจะดูว้า flicker flicker มาแล้ว หีมึงเล่นกูทีเหวยเฮีย หีมึงร้ายกัดนักหนาเฮ้ยแต่ผมออกของอะไรอะเอ้ยออกของมึนจัดเลยทุกคนผมยังมึนอะ กูออกอะไรเนี่ยออกตามใจอ่ะออกตามสมองเบอร์ดิเอาแล้วทุกคนเอาแล้วมันจะรอบแล้วอ่ะหืม และเกมอย่างเดือดอ่ะจะให้จบเร็วๆซะหน่อยสงสัยเกมนี้เนี่ยมันจะไม่จบง่ายๆซะแล้ว อย่างหลอนเลยหลอนตัวเองทุกคน โอเค ต่อไปออกเป็น Night Blade แล้วกันนะครับ Night Blade Night Blade โอเค <coughs> cooldown ก็สำคัญนะทุกคน cooldown เร็วเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะผมหลอยป้อมหลอยป้อมยาวหลอยป้อมยาวหลอยป้อมยาวแล้วคือเลือกไม่ได้ว่าจะถอยหรือสู้เลือกไม่ได้ว่าจะถอยหรือสู้เลือกไม่ได้ว่าจะถอยหรือสู้แล้วผมสู้ผมสู้สุดใจผมสู้สุดใจนายฉุกเฉินสู้สุดใจนายฉุกเฉินแน่ ยังไงล่ะครับพี่น้องเงินเรานำแล้วก็เปรี้ยวเลยนะครับพี่น้องไปครับไปครับไปครับไปไปครับไปอย่าไปครับอย่าไปอย่าอย่าไปครับผม ไก่ดักดานเอ้ยอย่า ใจลายอ่ะทำไมทำกับเราแบบนี้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอาอีกเหี้ยแล้วทุกคน ไม่นะ ไม่น่าเลยทุกคนไปหาลองดีกับมันนะแพ้เลย ไม่ด่าเราขนาดนั้นนะ ทุกคนมันล่อเราจบแล้วนะน่ะ จบ เอาเอาเอาเฮ้ยเอาเอาเอา เอา ไม่ ไม่ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะมันก๊อปปี้ทุกคนน่ะไอ้ที่นี่มันด่าแบบก๊อปปี้อ่ะไอ้ที่นี่มันก๊อปปี้ไปแล้วมันก็เพจทุกคน ทำไมเขาด่าเราขนาดนั้นนะเขาจะต้องแบบ เขาต้องทะเลาะกับแฟนหรือว่าอะไรสักอย่างแน่เลยทุกคน โอ้โหเราสงสารนายนะแต่นายหน้าตาดีอะนายไม่น่าเป็นคนแบบนี้เลยอ่ะโดนกูด่าอดีตถึงมาสองโอ้โหทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ โอ้โห กดไลค์กดไลค์อ่ะ เราเข้าใจนะบางทีอาจจะแบบว่า ทะเลาะกับแฟนหรือว่าเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องนู่นเรื่องนี้ก็ได้นะเลยแบบว่าเล่นเกมเพื่อระบายอารมณ์ออกนั้นออกมาใช่ไหมล่ะ เราเข้าใจนะ โอเคมานี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับใครดูจบพิมพ์มาหน่อยนะครับว่าศูนย์หนึ่งนะครับก็ทุกคนน่าจะบางเผื่อบางมีบางคนมากอมาดูท้ายคลิปผมจะบอกเลยว่าดูจบพิมพ์หน่อยนะครับว่าศูนย์หนึ่งแล้วก็คิดเห็นยังไงกับกล่องนี้คุ้มหรือเปล่านะเติมหรือไม่ก็สามารถมาพูดคุยกันได้แล้วกันนะครับวันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยคนดังมาส่องผมไข่เจียวหมูสับ โอ้โหน้องสาวผมโหดเกิน โหแต่ก่อนผมเคยเล่นกับเขาอยู่นะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะ <coughs> พอผมมีแฟนผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ไข่เจียวหมูสับมาสองแปดนาทีแล้วเหรออย่างเกลื่อนเลยไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันทุกคนเจอกันนะผมบ๊ายบาย